ก่อนที่เราจะไปดู Battle Pass กันนะครับ ฝากร้านเติมเกมหน่อยทุกคน มันถูกกว่าเติมเองนะ ผมเลยอยากแนะนำนะครับ เติมกับที่นี่ร้าน Golden Termgame ครับผม ในที่สุดผมก็เจอร้านเติมเกมราคาถูกแล้วครับ เว็บไซต์ Golden Termgame บริการรับเติมเกมมากมายในราคาถูก เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น ในการเติม Valorant ปลอดภัยใช้เพียง Riot ID เท่านั้น แถมราคาถูกพอยเข้าไวด้วยนะ เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมไหนก็ทักไปได้เลย แอดไลน์ @golden เติมเกม และกดติดตามเพจ Golden เติมเกมใน Facebook เพื่อรับข่าวสารโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับ ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ผมแนะนำเลยปลอดภัยชัวร์โอเค เดี๋ยวผมจะมาใช้งานเว็บไซต์ goldentermgame.com ให้ดูกันนะครับ ล็อกอินผ่าน Facebook เลือกเกมที่ต้องการเติม เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการ เมื่อเราใช้งานครั้งแรก ต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์และอีเมล ด้วยรหัส OTP ให้เรียบร้อย กรอก ID ที่เราจะเติมให้ถูกต้องด้วยนะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ กดยืนยันการสั่งซื้อ สแกนจ่ายเงินให้เรียบร้อย แล้วคลิกโอนเงินสำเร็จ เพียงเท่านี้ก็รอเงินเข้าเกมได้เลยครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดของร้านนี้ไว้ใน description อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ วันก่อนผม live stream นะครับ มีคนมาบอกว่าskin สวยมาก Battle Pass ใหม่น่าซื้อมากพี่ โอ้โห พูดซะแบบอยากดูอยากเห็นเลยนะฮะ วันนี้มาดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่วาโลมันจะอัปเดตนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นยังไง และนี่คือมีด Battle Pass เหรอครับเนี่ย โอ้เชด เฟี้ยวจัด แค่ดูแค่นี้ก็รู้เลยว่าเท่อะนะฮะ เฮ้ย นี่คือปืนเหรอ สีสวยอยู่นะ เฮ้ยออกแบบมาดีนะครับ ออกแบบมาดีเนี่ยคือเนี่ยสีอย่างเงี้ย ลายอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ยโหน่าเสียตังค์ซื้อมากนะครับ อุ้ย Phantom เหรอ Phantom เหมือน Spectre อะเรียก Phantom ป่ะ อุ้ย เท่ Sheriff สวย อุ้ย Guardian ลายจิ้งจอกสวยสวย สวยจัด โอ้ นี่คือ Battle Pass เหรอเนี่ย อันนี้คือได้ทุก skin ในนี้เลยใช่ไหมนะฮะแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ฮัลโหล สุดจัด แต่ว่าอันบนเปลี่ยนสีไม่ได้เนาะ เออ อันนี้ก็เปลี่ยนสีไม่ได้ อันนี้ก็เป็นการ์ดนะครับใน Battle Pass ต่อไปนะ สวยนะ สวยใช้ได้เลย อุ้ยผมชอบอันนี้มากอะ่ะคู่ Killjoy ก็น่ารัก อันนี้เป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับ จิ้งจอกเก้าหางว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 หางนะทุกคน เออ อันนี้โดรน Sova กับ Skye เจอกันนะครับ สวยดีอะนะ อันนี้ก็เป็น buddy นะครับ โอ้โห พริกนะ มีพริก มีจิ้งจอก มี อันนี้เหมือนพวกโปเกมอนเลยเนาะ <laughs> โปเกมอนนะเนี่ยสามตัวเนี้ย เด็ดจริง Battle Pass ซีซั่นนี้ act นี้นะครับ act นี้เรียกว่า act นี้ดีกว่า เออ มี Jett อันนี้เป็นสเปรย์เนาะ มี Jett นะครับ Phoenix Omen อีกแล้ว ขยับปะเนี่ย Harbor ปล่อยขึ้นนะครับBreach เนี่ยโผล่หน้าออกมานะ Killjoy เหรอแย่งกันกู้ spike เหรอหรือยังไงนะฮะ แล้วนี่ก็เฟดวางแผนนะเฟดวางแผนให้หมาของเขานะครับอันนี้กับอันนี้คืออันเดียวกันเหรอ <laughs> เป็นมีมใช่ไหมเป็นมีม ไล่ดูปืนนะครับแต่ละลวดลายเนาะ Frenzy Guardian นะครับมาแตวนะ <laughs> แล้วก็ Stinger สวยครับสวยนะนี่มีดใหม่โคตรเท่ยังไม่มีวิดีโอให้ดูนะทุกคนมีแต่รูปร่าง อันนี้คือทำแบบเป็นเซตแข่งกับโอนี้ได้เลยอ่ะแบบเป็นคู่แข่งกันอะไรเงี้ยเนาะแต่เขาไม่ทำไงก็มาใส่เป็น Battle Pass ก็ดีนะครับดีแต่อาจจะไม่เอฟเฟกอะไรใช่ไหม นี่ก็เป็น buddy ห้อยของ skin ใหม่นะครับ bundle ใหม่ที่ราคา 11,000 เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือน trap ไว้เหยียบของเกมเต้นเนาะ นี่ก็เหมือนบาซู Rocket Raccoon นะครับอันนี้เป็นจอยใช่ไหมจอยเกมเนาะ อาจจะกดได้หรือเปล่ามีแสงอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะไม่ใช่กดได้สิอาจจะมีปุ่มอาจเวลายิงอาจจะมีแสงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สวยนะ เรามาเลือกเกมกันครับทุกคนจะเล่นเกมไหน บาซูก้า Badger อุ้ย เอฟเฟกต์มันสวยจังวะ ไม่ธรรมดาเนี่ยกรงเล็บก็ด้วย โอ้ เปลี่ยนตลับเกมใหม่ละเป็นเกมเต้นนะครับโอ้โหยิงเป็นเส้นด้วยเป็นเส้นแบบลูกศรเนี่ยนะเมื่อกี้ ใส่ตลับเกมไป ต้องเป่าด้วยนะเอาจริงเขาลืมใส่ตอนเอามาเป่า <laughs> โดนเข้าแล้วไซเฟอร์ มาเกมน็อกเอาบ้างอันนี้ผมชอบสุดละนะครับ โอ้โห โอ้โหทุกคนสวยทุกสีเลยนะลองคิด Radiant Point เล่นๆดิว่ามันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็น่าจะประมาณ 10-20 แล้วนะ20 ใช่ไหมอันนี้ 40 ป่ะเป็น 60 นะครับผมสนใจอันนี้อีกนะ Ghost นะผมสนใจ Ghost อีกก็เป็น 50 60 70 80โอ้โห น่าใช้ประมาณ 80 Radiant Point แล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะทุกคนสำหรับ skin ใหม่นะครับใน Battle Pass นะที่จะเข้ามานะซึ่ง Battle Pass เก่าๆเนี่ยมีแค่คาราบิดนั่นแหละที่สู้ได้นะส่วน skin ปืนเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยสุดเลยนะครับเท่าที่เคยเห็นใน Battle Pass มาเลยนะครับอันอื่นสู้ไม่ได้เลยนะเทียบกับ Battle Pass อื่นนะครับไม่ได้เทียบกับ bundle ใหญ่นะ skin ใหม่นะครับก็จะมาวันที่ 26 เช้านะตอนเช้านะครับมีคนมาปั่นผมวันที่ 25 ไงผมบอกว่าวันที่ 26 นะโอเคก็เดี๋ยว พรุ่งนี้แหละนะครับเจอกันนะก็ฝากติดตามดู live stream กันด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอใน live stream เนาะโอเคไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย